เนี่ยฮะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับโดยทางสืบสวนนครบาลลงพื้นที่ปิดล้อมบ้านนะครับคือคนนี้นะฮะเป็นบ้านต้องสงสัยกว่า3ชั่วโมงเจ้าตัวเล่นมุกเดิมนะครับนั่นก็คือปีนขึ้นไปแล้วก็แอบอยู่บนฝ้าเพดานแต่ก็อย่างที่บอกครับไม่รอดจมูกสุนัขตำรวจเพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาได้กลิ่นฮะก็เลยเปิดฝ้านะฮะก่อนที่จะจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองทีนี้เนี่ยพอชาวบ้านทราบนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะไทยมุงก็มารุมประนามเหยื่อนะฮะผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายพิเชษหรือว่าเบียร์ดอนเมืองอายุ
อืม
47 ปี
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านพักตำบลบางพูดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีพบประวัติก็คือต้องโทษคดีอาญามาถึง3คดีด้วยกันครับ สำหรับพฤติการก็คือนายพิเชษหรือว่าเบียร์ดอนเมืองเนี่ยคบหากับหญิงสาวคนหนึ่งโดยอยู่กินด้วยกันซึ่งบ้านอยู่ใกล้กันนะฮะกับบ้านของเหยื่อ หญิงสาวอายุเพียง 13 ปีเท่านั้นโดยนายพิเชษมักไปมาหาสู่แล้วก็พบกันอยู่บ่อยครั้งกับเหยื่อหญิงสาวรายนี้นะครับแล้วก็มักพยายามก่อเหตุล่วงละเมิดทั้งทางกายแล้วก็วาจาเมื่อเจ้าตัวสบโอกาสซึ่งเหยื่อเนี่ยเกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างมากเพราะว่าคนร้ายนั้นก็ถือว่าเป็นญาติใกล้ตัวคนหนึ่ง
อืม
นี่นะฮะก็คือคนที่ก่อเหตุก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนใกล้ตัวนะครับไม่สามารถที่จะบอกใครได้แล้วก็ด้วยวัยเพียง 13 ปีก็เลยทำให้เธอเกิดอาการเครียดอย่างหนักถึงขั้นพยายามฆ่าตัวตายนะครับอยู่หลายครั้งกระทั่งบรรดาญาติก็สังเกตเห็นความผิดปกติของหญิงสาวรายนี้
ค่ะ
ก็เลยจูงมือเหยื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าคนร้ายเนี่ยก็หลบหนีไปนั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบสวนนายพิเชษให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับโดยให้การบอกว่าไม่ได้มีอะไรกับเด็กคนนั้นเลยโดยเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับช่วงนั้นโรงเรียนปิดเทอมเด็กคนนี้ก็พักอยู่บ้านเดียวกับตนเพราะว่าเกี่ยวข้องกันเป็นหลานของภรรยาก็คือเป็นหลานเมียนี่นะฮะวันนั้นเกิดเหตุเด็กคนนี้ก็อยู่บ้านนะฮะ2
อืม
ต่อ 2 ตนก็เลยใช้ให้ช่วยยกพัดลมเข้ามาในห้องหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนก็คือเป็นช่วงเดือนเมษายนอย่างที่เขาบอกก็คือมันร้อนจัดจริงๆนะฮะตอนนั้นตนก็เลยนะฮะแตะเนื้อต้องตัวเด็กคนนั้นไปนิดหน่อย
ค่ะ อา ค่ะ
นะฮะให้การแบบนี้บอกว่าแตะไปนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรก็มีแม่เลี้ยงของเด็กคนนั้นเข้ามาเห็นแล้วก็ตะโกนเอะอะโวยวายนะฮะด่าทอตนจะทำอะไรเด็กคนนั้นซึ่งตนก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าแม่เลี้ยงก็ไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าจะพาเด็กเนี่ยไปแจ้งความจับตนด้วย
ค่ะ
ตนก็บอกว่าอยากให้จบนะฮะอยากให้จบเรื่องก็คืออย่าไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
อืม
ก็มีการเสนอเงินให้ประมาณ 15,000 บาทนะครับคุยกันไปคุยกันมาแม่เลี้ยงคนดังกล่าวก็ไม่เอาแล้วก็พาเด็กคนนั้นเนี่ยไปแจ้งความ
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจนะถึงแม้ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่แม่แท้ๆแต่ก็ไม่ยอมนะฮะก็คือเห็นลูกเลี้ยงเนี่ยนะก็คือถูกล่วงละเมิดนะฮะไม่ยอมก็ในที่สุดก็ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตนก็เลยนะฮะได้มีการย้ายกลับไปอยู่บ้านเก่าแถวแถวดอนเมืองเพื่อไม่ให้เรื่องมันบานปลายแต่ตนก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทำมิดีมิร้ายต่อเด็กคนนั้นคือคำว่ามิดีมิร้ายของเขาเนี่ยนะครับคือจะหมายถึงว่าขั้นไหนหรือเปล่า
อืม เออ
น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าการแตะเนื้อต้องตัวการพยายามที่จะล่วงละเมิดทั้งทางกายนะครับแล้วก็ทางวาจาก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ล่วงละเมิดไปแล้วนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น
อืม
คือยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลย
ใช
ก็คือเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมยังไม่บรรลุนิติภาวะนั่นเองครับ
่
ทีนี้ตำรวจได้มีการแจ้งข้อหานะครับนั่นก็คือกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามแล้วก็มีการใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หลังจากนั้นนะครับได้มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนพริกไทยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ